สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ เกี่ยวกับเกร็ดเล็ก ๆ เกร็ดน้อยสนุกๆ ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องอาหารแล้วก็วัฒนธรรมรอบๆ ตัวเรานี่แหละค่ะ เราจะอิงจากหนังสือข้างครัว สอง ของคุณพิชัย วาสนาส่งนะคะเอ่อต้องบอกก่อนว่าเล่มนี้ไม่ใช่คู่มือทำอาหารนะ
ครับผม
แต่เป็นการรวบรวมเรื่องราวที่มาที่ไปแบบว่าเออน่าสนใจของสิ่งที่เรากินเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมองให้ลึกลงไปในเรื่องใกล้ตัวพวกนี้นะคะเผื่อจะเจอความเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง หรือมุมมองทางวัฒนธรรมที่แบบเออเราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน
ครับ
อย่างเช่นเอ่อเคยได้ยินไหมคะความเชื่อที่ว่าถ้ากินก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่แบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ อาจจะช่วยให้แก่ช้าลงได้ หรืออย่างคำว่าน้ำตาลทำไมเราถึงเรียกแบบนี้กันมาตลอด
อ่าใช่ครับ เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการกินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนวิธีคิดบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพ การชะลอวัยแม้จะเป็นแค่ความเชื่อก็ตาม
ค่ะ
ส่วนเรื่องน้ำตาลนี่เอ่อชัดเลยครับ เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ในภาษาเลย คือมาจากตาลที่คือต้นตาลจริง ๆ แสดงว่าสมัยก่อนนู่นน้ำหวานจากตาลคงแบบว่าแพร่หลายมาก่อน พอน้ำตาลจากอ้อยเข้ามาทีหลังเอ่อคำว่าน้ำตาลก็เลยถูกเอามาใช้เรียกความหวานจากอ้อยไปด้วย
ค่ะ แล้วยังมีเรื่องชื่อเรียกอีกอย่างโซบะ ที่เราเอ่อคนไทยส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่จริง ๆ แล้วในภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ยโซบะคือชื่อของพืชชนิดหนึ่งเลย
ใช่ครับ คือเป็นเมล็ดของพืชชนิดนั้น เอามาทำแป้ง แล้วถึงค่อยทำเป็นเส้นที่เรากินกัน อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเอ่อชื่อเฉพาะในวัฒนธรรมหนึ่ง พอยืมไปใช้อีกที่ ความหมายมันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะ
นั่นสินะคะ
ครับ ถ้าเราย้อนไปดูที่ต้นทางจริง ๆ ก็จะพบความหมายเดิมของมัน ซึ่งเรื่องภาษาเรื่องชื่อเรียกแบบนี้ ก็นำไปสู่อีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับวัฒนธรรม อย่างเช่นในฝรั่งเศสครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ มุมมองของคนฝรั่งเศสที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอมานี่ก็น่าสนใจมากนะคะ คือดูเหมือนว่าเขาจะให้คุณค่ากับเรื่องฝีมือ ความเป็นเลิศมากกว่าเรื่องสัญชาติหรือชาตินิยมเลย
ครับ
อย่างการสร้างพีระมิดกระจกตรงทางเข้าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อันนั้นก็เป็นสถาปนิกอเมริกันเชื้อสายจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ I M Pei
หรืออย่างศูนย์ปอมปิดู อันนั้นก็เป็นสถาปนิกชาวอังกฤษกับอิตาเลียน หรือแม้แต่เมืองใหม่ลาเดฟองส์อันนั้นก็เป็นคนเดนมาร์กออกแบบ
ครับ คือการที่เขาให้ความสำคัญกับฝีมือความเป็นเลิศแบบนี้ มันก็อาจจะสะท้อนเอ่อความมั่นใจในวัฒนธรรมตัวเองนะ ที่แบบว่าเปิดรับอิทธิพลจากภายนอกได้ หรืออาจจะเป็นแนวคิดเรื่องการยกย่องคุณค่าของผลงาน หรือ meritocracy ที่มันค่อนข้างชัดเจนในแวดวงศิลปะสถาปัตยกรรมของเขา
อืม ก็น่าคิดนะคะ จากเรื่องค่านิยมมาดูเรื่องรสนิยมกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องรสเผ็ดนี่แต่ละชาติก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไปเลยนะคะ
ครับผม แตกต่างกันมาก
อย่างเกาหลีก็จะเน้นเผ็ดร้อนจากพริกป่น
ครับ
ญี่ปุ่นก็จะเผ็ดแบบฉุนๆขึ้นจมูกหน่อย เป็นวาซาบิ
อืม
ฝรั่งเศสก็จะมีมัสตาร์ดที่ให้ความรู้สึกซ่าๆหน่อย
ซาซ่าใช่
ส่วนเม็กซิกันเนี่ยโห พริกสด พริกแห้ง มาเต็มเลย อินเดียนี่ก็เด่นเรื่องเครื่องเทศ ความเผ็ดร้อนจากเครื่องเทศหลาย ๆ อย่างรวมกัน
ใช่ครับ เครื่องเทศจัดจ้าน
อิตาลีอาจจะไม่เผ็ดจัดแบบพริก แต่ก็มีความซ่าจากกระเทียม หรือรสเข้ม ๆ ของชีสบางอย่างเข้ามาแทน
ครับ ความหลากหลายของความเผ็ดเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังบอกเล่าเรื่องราวเอ่อการเดินทางของเครื่องเทศ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอาหารผ่านประวัติศาสตร์โลกมาเลยก็ว่าได้
โห ฟังดูยิ่งใหญ่จังค่ะ
ครับ แต่ละรสชาติมันมีที่มาที่ไปของมันจริง
พอพูดถึงที่มาที่ไป ความพิถีพิถัน ก็นึกถึงเรื่องการเลี้ยงวัวมัตสึสกะที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ อันนี้คือสุดยอดจริง
ๆ ในหนังสือเล่าว่าดูแลกันแบบ โอ้โห
ๆ ครับ
ละเอียดมาก
ให้วัวดื่มเบียร์ด้วยนะคะ อยู่ในคอกที่แบบเย็นสบาย อากาศถ่ายเทดี มีอาบน้ำอุ่นให้ แถมยังนวดตัวให้วัวอีกต่างหาก
ใช่ครับ การทุ่มเทดูแลวัวกันขนาดนี้ มันสะท้อนปรัชญาเลยนะ คือการให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับเรื่องคุณภาพ หรืออาจจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เรียกว่าโคดาวาริในภาษาญี่ปุ่น
โคดาวาริ
ครับ คือความใส่ใจในรายละเอียดแบบสุดๆ ความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีที่สุด ซึ่งเราจะเห็นแนวคิดแบบนี้บ่อยๆ ในวัฒนธรรมการผลิตของญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของความใส่ใจในรายละเอียดจริง ๆ ทีนี้ขยับมาดูทางฝั่งจีนบ้าง ธรรมเนียมบนโต๊ะอาหารของเขาก็น่าสนใจนะคะ คือเขาจะค่อยๆกินและเลียดรสชาติ ไม่รีบร้อน แล้วก็มีเรื่องลำดับอาวุโสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับผม
อย่างเช่นเวลามีเมนูปลาทั้งตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเว้นหัวปลาไว้ก่อน แล้วก็จะคะยั้นคะยอให้ผู้อาวุโสที่สุดในโต๊ะเป็นคนทาน
ใช่ครับ ธรรมเนียมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพสะท้อนย่อส่วนของโครงสร้างสังคมเขาเลยนะ ที่ให้ความเคารพตามลำดับอาวุโส ซึ่งมันแสดงออกมาผ่านเรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน อย่างการกินข้าวนี่เองครับ
สรุปแล้วนะคะ การที่เราได้มาสำรวจเรื่องราวข้างครัวผ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะว่าเอ่ออาหารมันไม่ใช่แค่สิ่งหล่อเลี้ยงร่างกายจริง ๆ
ครับ
แต่มันยังเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนทั้งประวัติศาสตร์ ภาษา ค่านิยมทางวัฒนธรรม อย่างเรื่องการให้ค่าฝีมือ รสนิยมความเผ็ดที่ต่างกัน ไปจนถึงธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาในสังคมเลยนะคะ